ที่ปรึกษาในอำเภอเชียงคานผู้สนับสนุนพันธุ์กุ้งในครั้งนี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดขออนุญาตนำเรียนโครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งก้ามกรามเพื่อสร้างแหล่งอาหารชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 ดังนี้นะคะ ได้ต้องใช้น้ำกร่อย เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง มีการปล่อยกุ้งก้ามกรามขึ้นมานะคะ โครงการนี้มีวัตถุกุ้งแม่น้ำเนี่ยสามารถสร้างรายได้และมีมูลค่าสูง 3 เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน การใช้ประโยชน์รวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรกุ้งก้าม 6 ครั้งนะคะ ครั้งที่1เนี่ยเราปล่อยเมื่อวันที่ 3 ธันวา 2567 ปล่อยลงสู่แม่น้ำเลยณบริเวณท่าน้ำบ้าน 118,000 ตัว ครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ณ บริเวณแม่น้ำเลย บริเวณท่า 68 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำพราว ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จำนวน 115,000 เลยบริเวณ สะพานบ้านหาดทรายขาวผามุม ตำบลหาดทรายขาว อำเภอเชียงคานนะคะ จำนวน 125,000 ตัวนะคะ สำหรับ
คุณหลวงพ่อทุกรูปครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายกตำบลนะฮะ รวมถึง พี่น้องนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องอสมครับทุกคนนะครับ รวมถึง เจ้าของกุ้งพันกุ้งวันนี้นะฮะท่านสามารถถ้าใครไปอยุธยา อยุธยาต่างจากเมืองเลยอย่างไร ไม่ต่างครับใครอุดมสมบูรณ์กว่ากัน ท่านคิดเอาเองนะครับเดี๋ยวผมไปพาดพิงอยุธยาเดี๋ยวก็จะไม่ให้ผมไปอยุธยา ผมบอกเหลือ 5% จริงเหรอ อ่ะแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำแล้วกันนะ อาจจะเกิน 5% ก็ได้แต่ผมคิดตามท่านประมงจังหวัดแล้วกันบ้านก็ไม่ต้องทิ้ง นะฮะ ลูกหลานก็อยู่ด้วยกัน นะครับอย่างมีความสุข นะฮะ ไม่รู้มองไกลไปหรือเปล่า
ทำอะไรให้กับจังหวัดเลยบ้าง ก็คิดว่างานอื่นก็มีเยอะแยะ แต่ว่าผมก็ปล่อยอาหารให้
โกทำไมไม่มีทานตะวันอ่ะ
โน่นตาตะวันอยู่ไหน ตาตะวัน นี่ นี่
ครับผมต้องแพนครับไม่เป็นไรครับ
วันที่สามไปแล้ว
ครับ เอา
เปลี่ยนก็ได้ครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับเพราะว่ามันเต็มครับ
วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล ลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภาคีนังปทาคีนังมนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปทวิโภคะเล
ไป
อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปะมุนตินังสัตตัง
โอ้ มันก็จะเข้าฝั่งก่อน ไปหาตามซอกตามซอยอะไรพวกนั้นนะ
มังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปณิทิเต
เออได้ได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อภิเสก พระพุทธานังอาคาปังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจัตติทัง กาลิสุปนาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทัง สัตยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
อาจารย์ทำพิธีให้เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยจบแล้ว
ที่อื่นมีชยันโตมี
อะไรนะ กุ้งรอดเหรอ
กุ้งรอด มีเชียงคานนี่แหละ
เอ้า ก็ให้กุ้งรอด
ต้องแบ่งกันลง เพราะว่า ต้องแบ่งกันลง เพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ต้องค่อยๆกันลงทีละ5คน ลงทีละ5นะครับ ทีละ5ทีละ5ลงไปปล่อย ลงทีละ5แล้วรายงานเลย
มีครับ มีเยอะครับ
มีเยอะเอารายงานท่านแล้วเมื่อกี้เราทำยังไงเพื่อให้กุ้งเราเหลือ เราช่วยกุ้งมันยังไง
สร้างบ้านให้มัน
สร้างบ้านให้มันอ่ะหัน
สร้างไงสร้าง
สร้างยังไง
บ้านยังไงสร้างบ้าน
สร้าง เอาต้นไผ่เด็กลงไปปล่อยลูกบ้านนะครับ
เอาอะไรมาทำเป็นบ้านให้มัน
เด็กทยอยลง
สาหร่ายด้วยมีกิ่งไผ่ด้วยอ่ะทีละ5ลูก
แล้วมันก็จะได้
เดี๋ยวก่อน
ตอกหลักลอยใช่ไหม
โอ้ยต้องอยู่
โอเคให้เพื่อนลงไปปล่อย ค่อยๆลง ยังไม่ลงไปทีละห้านะเตรียมกันก่อนมาลงก่อนไม่อีกลูกมาขาดนะ
ปล่อยนะปล่อยนะมาถุงมาจ้าถุงมาจ้าลงจะปล่อยแล้วมาอยู่ลูก
มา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 ทางนี้มาทางนี้
ป้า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  ปล่อยเพื่อให้กินนะลูก ปล่อยเพื่อว่าเดี๋ยวโตเอามากิน
6 เดือน6 เดือน
เดี๋ยวกลายเป็นไม่กล้า
เดี๋ยวไม่เจ็บอย่างนะ
ต้นไปถ่ายคลิปเด้อ
เชิญครับเชิญใครยังไม่ปล่อย ไม่ปล่อยผมปล่อยนะ
ระวังได้สะเก็ดข่าวเลย
มโนกัมมังปณิทิเตปะทังขินาปะทังขินานิกัตตวาลพันตเท ปะทาทิเน นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโต สุนาคาตังสุมังคลังสุปะภาตังสุโหติตังสุปมโหโตจะสุยีทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกามังวาจากามังปทาขีนังปทาขีนังมโนกามังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานลพันตเท
ปทาทิเน ยันโตโพธิยามุเล
สัก